สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการรหัสลับวีรบุรุษครับ อ่าใน อี พี นี้นะครับ ก็พามาดู Metal Build ของจีนนะครับ ก็คือค่าย Moshow Toys นั่นเองครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเป็น Moshow Toys นะครับ collab กับบริษัท Good Smile Company นะครับ ก็คือ อ่าเป็นงานนะครับ เป็นงานผลิตของทาง Good Smile นะครับ ที่เขาวางจำหน่ายโมเดล figure เนี่ยทางญี่ปุ่น ที่เขาจะซื้อลิขสิทธิ์นะครับของเจ้าตัวทาเคดะตัวนี้นะครับ ของค่าย Moshow เนี่ยไปผลิตที่ญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็มีวางจำหน่ายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คือในส่วนของข้างในเนี่ยก็จะเหมือนต้นฉบับเลยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนหน้ากล่องนะครับ แล้วก็คู่มือจะมีตัวหนังสือเนี่ยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปร่างกล่องนะครับ ก็จะไม่เหมือนของ Moshow นะครับ ทางกล่องอะไรเองก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ อย่างแบบนี้นะครับ ในรูปของตัว รูปร่างภาพภาพนี้ครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เหมือนของค่าย Moshow นะครับ พวกภาพอะไรเขาก็จะออกแบบใหม่มานะครับ มาแบบนี้ อ่า ก็จะมีตรงนี้ครับสัญลักษณ์พิเศษก็คือ Good Smile Company นั่นเองครับ อ่า สิบห้าบวกนั่นเองครับ อ่า ส่วนของด้านข้างครับก็เป็น อ่า ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยด้านข้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือหน้าตาข้างในกล่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่า อย่างแรกเลยก็เป็นเหมือนซองสีดำนะครับ อ่า ที่เขาให้มาเหมือนจะเป็นคู่มือนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ อ่า ด้านหน้าก็เขียนว่า progenitor effect นะครับ ก็คือเหมือน อ่า เป็นเขาเอาบรรพบุรุษเนี่ยที่มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับ มาสร้างเป็นเหมือนหุ่นยนต์เป็นโมเดลอย่างเงี้ยนะครับ หลายๆตัวของซีรีส์นี้นะครับของ Moshow ที่เขาปล่อยออกมานะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเหมือนทาเคดะที่เขาปล่อยออกมา เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อ่า ก็จะมีเหมือนสองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นพวกฐานนะครับ อ่า พูดเอ่อ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูคู่มือนะครับว่าในซองนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดออกมานะครับ อ่า ก็จะเป็นเหมือน เป็น เอ่อ ซองที่เอาไว้สุ่มพวกการ์ดพวกอะไรนะครับ ที่ดูตามช่องต่างๆ ก็จะเป็นพวกการ์ดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่แกะแล้วกันนะ อ่า เก็บไว้ก่อนนะครับ พวกซองนี้ครับ การ์ดสุ่มนะครับ อ่า ส่วนคู่มือนะครับ อ่า ฟอนต์ต่างๆนะครับ โอ้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่านะ อ่า เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะ คล้ายๆเหมือนของ ต้นฉบับหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกของผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าของ Moshow เนี่ยเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ก็เป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเหมือนอนิเมะเป็นแบบว่า เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นเหมือน อ่า ภาพภาพการ์ตูนนะครับ ให้ให้ดูด้วย เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับเนี่ย พวกนี้ อ่า อ่า แบบนี้นะครับ อ่า นี่คู่มือ อ่า อ่านไป อ่า เดี๋ยวมาดูส่วนในส่วนของลังแรกนะครับ อ่า ในส่วนตัวนะครับอ่าเดี๋ยวดึงออกมานะครับ อ่าก็จะใส่ซองมาแบบนี้นะฮะก็จะมีเหมือนแบบฟองน้ำเป็นหมวกโฟมอะไรใส่ ตรงเขามาด้วยนะครับแล้วก็มี support กัน ขีดข่วนนะครับเวลาผ่านการขนส่งมาก็จะได้ไม่เกิดเป็นรอยนะครับพวกนี้อ่า นี่นะครับก็เอาตรงนี้ออกอาจจะเป็นเขานะครับอ่า โอเคครับอ่าในแผงที่หนึ่งนะครับแผงแรกเป็นกล่องนะครับก็จะมีเหมือนมีมือมาให้นะครับมีมือมาให้อยู่ประมาณหกคู่นะครับแล้วรวมกับตัวหุ่นด้วยนะครับเป็นเจ็ดคู่นะครับอ่าส่วนตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมือนเกาะไหล่นะครับที่เอาไว้ติดตรงไหล่นะครับอ่าตรงนี้ แล้วก็จะเป็นผมนะครับเป็นผมที่เอาไว้ใส่ด้านหลังได้นะครับ เอาออกยากจังอ่า <laughs> แบบนี้นะครับเป็นสีส้มกับสีขาวเป็นลายตัดเป็น layer แบบนี้นะครับค่อยๆไล่ไปนะครับอ่า อีกอันนึงนะครับอีกแผงหนึ่งนะครับก็จะเป็นฐานแล้วก็ดาบคาตานะนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นฐานนะครับเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นฐานนะครับมี มีแม่เหล็กตรงนี้ด้วยนะครับก็เวลาสามารถเอาไว้ตั้งท่า action ได้นะครับเวลาจัด บนฐานนะครับโอเคแล้วก็กล่องสุ่มนะครับ อ่ากล่องสุ่มนะครับ Mystery Box นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดดูข้างในมีอะไรนะครับ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนด้ามนะครับเอาไว้ใส่กับตัวฐานยืนตะกี้นี้นะครับหรือว่าเอาไว้ใส่กับพวก ขวานนะครับที่เขาให้มานะครับ อ่าแล้วก็จะมีอะไรเอ่ย โอ้เป็นผมเป็นผมสีฟ้านะครับเป็นลายเอ้าลายเหมือนกันเลยนี่ อ๋อเป็นผมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเฉดสีคนละแบบอ๋อเฉดสีคนละแบบเลยนะครับ อันนี้จะออกสีฟ้าหน่อยนะครับอ๋อ ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับคิดว่าอันไหนแล้วกันนะก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในกล่องสุ่มที่เพื่อนๆได้กันหรือว่าที่เห็นกันมานะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะแต่ผมได้ผมฟ้านะก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าในส่วนของกล่องนี้นะครับก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนแท่นนะครับแท่นวางดาบนั่นเองอ่าแท่นวางดาบครับเอาไว้วางกับฐานได้นะครับอ่า แล้วจะมีเป็นขวานนะครับอ่า อ่าตอนนี้แกะยากมากเลย <laughs> เพราะว่าถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็แกะไปด้วยนะครับมันค่อนข้างลำบากตอนนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนปลายทวนนะครับปลายทวนตัวนี้เป็นแฉกตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นขวานนะครับสองด้านนะครับอ่าแล้วก็มีดาบคาตานะนะครับสามเล่มนะครับมีดาบยาวหนึ่งเล่มนะครับดาบสั้นอีกสองนะครับ อาจจะให้ดู detail ของดาบนะครับ detail สีของดาบนะครับก็สีดาบยาวเนี่ยจะออกสีเลือดหมูเข้มๆหน่อยนะครับ อ่าสีนี้ก็จะออกสีสว่างนิดนึงนะครับของดาบสั้นนะครับอ่า ลายก็ไม่เหมือนกันนะความยาวต่างกันนะครับอ่าส่วนของดาบนะครับ พอดึงออกมาโอ้สวยงามมากเลยครับโอ้ สะท้อนแสงดีครับมีมีความแบบ layer เก็บ เหมือนของจริงเลยครับเนี่ยครับ อืมสวยงามครับอันสั้นก็คล้ายๆกันครับแค่ความยาวต่างกันนะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะพามาดูตัวหุ่นนะครับ detail ต่างๆนะครับ โอเคครับ ตัวหุ่นนะครับ โอเค ดีไซน์ โอ้ สวยมากครับ จะมีความเข้มของสี สีแดงนะครับ บาง part บาง part ก็จะเป็นสีออกเข้มๆ สีเลือดหมูหน่อยนะครับ บาง part ก็สีสว่างนะครับ ส่วนหน้าอกมาทำดีไซน์มาเหมือนเสือเลยนะครับ พวกเสือพวกอะไรนะครับ อ่า หน้ากากนะครับ มีเขาสีทองนะครับ มีมือตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดึงมือเปลี่ยนครับ อุ๊ย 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 อ่า ของข้อมือก็จะเป็นแบบตัว C แบบนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนก็เป็นแกนแบบนี้ เอาแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกระโปรงนะครับ เป็นเขาเรียกกระโปรงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็โอ้ยืดหยุ่นได้นะครับ เวลาจัดท่าวางขาก็กางออกได้ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่ในส่วนของขานะครับก็โอ้แน่นมากเลยครับ ขาดูแข็งแรงมากเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ แข็งแรงมาก ดูไม่ก้องแก๊งแบบว่าพัสดุแบบทุกอย่างมันดูแน่นดูจับถนัดมือไปหมดเลยนะครับ ตัวเนี้ย ตรงขาตรงเท้านะครับ อ๋อ ตรงเท้ามี มีแม่เหล็กนะครับ สองจุด ตรงส้นนะครับ แล้วก็ตรงปลายเท้านะครับ เวลายืนกับแท่นน่าจะทำให้แข็งแรงแล้วก็ยืนได้มั่นคงนะครับ อ่า ในตรงนี้ก็เป็นข้อพับเท้านะครับ ดีเทลต่างๆ อ่า ตรงนี้ด้านข้างนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็ detail สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงข้อพับนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกระโปรงด้านหลังนะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนจะเลื่อนออกได้ อ่า ตรงนี้กางออกได้นะครับ อ่า ตรงนี้กางออกได้นะครับ โอ้ อ่า ในส่วนของข้างหลังนะครับ ตรง ตรงนี้มันจะใส่เป็นเหมือน อ่า เขาเรียกอะไร เวลาเราจะสะพายดาบด้านหลังนะครับ ตรงนี้น่าจะแกะออกได้ อ่า ค่อยแงะออก อ่า แกะออกแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็เหมือนจะเอาตัวในกล่องพวกนี้นะครับ ที่เป็นพวกของเวลาตามจุด จุดประกอบนะครับ เขาก็เอามาให้ แล้วก็เอาไปประกอบใส่ตามจุดต่างๆนะครับ เวลาเราจะสะพายดาบด้านข้างนะครับ หรือเราจะสะพายลงด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาพวกอะไหล่ตรงนี้มาประกอบได้นะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ก็ช่วงท้องนะครับ ก็หลังก็เอนได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้ โค้งได้เยอะเลยนะครับ เวลาเอนไปข้างหน้า เวลาโค้งไปข้างหน้าก็จะเห็น detail ด้านหลังแบบนี้นะครับ ในส่วนของเกาะไหล่นะครับ เดี๋ยวพามาดูเกาะไหล่ตรงนี้นะครับ detail ก็สวยงามเลยนะครับ มี decal สวยงามเลยตามลายตัดเส้นสวยงามนะครับ สีดำแบบนี้ โอ้ แล้วก็เอาไปติดตรงหัวไหล่นะครับ มันก็จะมีตรงนี้มาให้นะครับ อ่า เนี่ยครับ เป็นก้านแบบนี้ สามารถปรับได้ แล้วก็เอามาใส่ตรงรูตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า รูนี้ แล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็ยืดหดยืดหดได้ตามอิสระเลยตรงนี้ ชอบตรงนี้มากเพราะว่ามันเหมือนแบบมี detail ในการนะครับ เนี่ย พับได้ยืดหดได้ยืดหยุ่นนะครับ เวลาจะท่า action แล้วมันจะยืดหยุ่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปประกอบพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ากับตัวหุ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห ดีไซน์เท่มากเลยนะครับ สีแดงแล้วก็มีดาบซามูไรนะครับ โอ้โห หน้ากากเป็นแบบเสือเป็นแบบอ่าเท่มากเลยนะครับ มีขวานมีอะไรด้วยนะครับ ลูกเล่นตรงนี้นะครับ ลูกเล่นตรงนี้ก็จะสามารถถอดตรงนี้ได้ครับ ขวานเอามาประกบกันนะครับ ตรงนี้เป็นทวน ตรงนี้ก็ถอดมาอันนี้ก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนใส่ก็ได้นะครับ มันเป็นแบบนี้ก็ก้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเสียบตรงนี้ได้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นทวนถือถือทวนคู่อย่างนี้ก็ได้ หรือจะถือขวานคู่อย่างนี้นะครับ นี้ก็ได้นะครับอ่า โอ้ยก็จะเป็นนี้ได้อ่าสองแบบนี้นะครับ เราจะทำนี้ก็ได้ หรือจะทำแบบตะกี้ที่ผมทำก็ได้นะครับ ตรงนี้ลูกเล่นหัวนะครับ เวลาเราจะถอดเราก็ถอดตรง ตรงตูดมันออกนะครับ แล้วก็ถอดแล้วก็แหย่ใส่ตรงมือนะครับ มือที่เอาไว้กำอาวุธนั่นเองนะครับ อ่า ลักษณะนี้นั่นเองนะครับอ่าในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ลูกเล่นตรงนี้ก็จะมีเปิดไฟได้นะครับ ตรงตานะครับ เวลาเรากดแล้วกดปุ่มสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับฐานฐานก็ใช้เป็นฐาน เอ จี หนึ่ง สองก้อนนะครับ เป็นฐานกระดุมนะครับ ถ้าเราจะหาซื้อก็เรียกว่าฐานกระดุมนั่นเอง เบอร์ก็จะเป็นเบอร์ เอ จี หนึ่ง นะครับ เวลาหาซื้อนะครับ แล้วก็ถอดตรงหัวนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ ก็จะเป็นอ่าเป็นตาสีเขียวแบบนี้นั่นเอง โอ้โห เท่มากเลยนะครับ แต่รู้สึกตรงตรงหน้าอกจะไม่มีนะครับ ตรงหน้าอกลองกดลงอะไรแล้วไม่ไม่น่ามีนะครับ ก็จะมีแค่ตรงหัวนะครับ อ่า อันนี้ใส่ผมเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นผมลาย สีขาวนะครับ เป็นลายไฟสีขาวแบบนี้นะครับ โอ้ นะครับ โอเคครับ ก็สรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือ อ่า ทาเคดะตัวนี้นะครับ ของ Moshow collab กับ Good Smile Company นะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากตัวต้นฉบับของ Moshow เลยนะครับ ก็คือเป็นของ Moshow นั่นแหละ ลิขสิทธิ์ทุกอย่างแบบทุกอย่าง รูปร่างทุกอย่างเป็นเหมือน Moshow ที่ผลิตเลยนะครับ แค่ บริษัท Good Smile เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ทุกอย่างดีไซน์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแค่คู่มือแล้วก็ฟอนต์ที่เป็นพวกตัวหนังสือนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะวางจำหน่ายอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เป็นของที่ผลิตที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะลองเทียบความสูงดูนะครับ ว่าสูงจากพื้นเนี่ยถึงยอดเขาเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เอาถึงปลายถึงยอดเขาก่อนนะครับ อ่า ถึงยอดเขานะครับ ตรงนี้ที่ สามสิบ เซนนะครับ ถึงปลายเขานะครับ สามสิบ เซน ถ้าเราจะติดติดดาบแบบนี้ดาบสะพายหลังก็ตีไป สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เซนนะครับ ถ้าเราจะติดดาบแบบนี้ความสูงก็ไม่ได้สูงมากนะครับ พอดีเลยน้ำหนักพอดีเลยนะครับ ความสูงอะไรพอดีนะครับ เราจะจัดก็มี ฐานรองแม่เหล็กมาให้นะครับ เรายืนจัดท่าได้มั่นคงนะครับ อ่า เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักตัวนี้ดูนะครับ น้ำหนักโดยรวมเวลาถืออาวุธครบทุกอย่างนะครับ ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมนั่นเอง หรือประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ อ่า น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในตัวหุ่นทาเกดะตัวนี้นะครับ อ่า แล้วครับ เป็นกันบ้างครับสำหรับเจ้าทาเกดะตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดลงลึกทุกจุดทุกรอยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ พยายามทำให้ดูดีไซน์ต่างๆครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ควรจะไปหาซื้อมาเล่นแล้วลองสัมผัสกันเองนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการดูรีวิวมากกว่านะครับ เป็นการดูแบบว่ารูปลักษณ์ภายนอก แต่ถ้าถ้าจะให้ความสนุกเลยเราต้องลองได้จับลองได้เล่นดูนะครับ ได้สัมผัสดูแล้วเออเราจะสนุกเราจะแบบว่าเฮ้ยเนื้องานมันดีมากเลยน้ำหนักมันดีมากเลยแล้วมันเหมาะสมกับราคามากแล้วมันคุ้มมากเลยครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคาของเจ้าทาเกดะน่าจะไปไกลแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแรกแล้วก็หายากมากนะครับ จากดีไซน์ต่างๆ มันเป็นแบบสีแดงแล้วมันเท่มากเลยนะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะราคาไปไกลแล้วนะครับ ตัวนี้ค่ายของ Moshow เขาก็จะผลิตตัวใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะจะผลิตกลับมา resale อีกรอบหรือเปล่านะครับ ก็คงจะทำให้ครบโปรเจกต์เขาก่อนนะครับ ถึงจะกลับมาผลิตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะผลิตอีกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็คงจะไปตามหามือหนึ่งมือสองนะครับ ตามกลุ่มตามเพจต่างๆได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองหาดูว่าเผื่อจะมีเพื่อนๆคนที่เคยได้ไปแล้วเอามาปล่อยนะครับ ก็ลองหามาครอบครองกันดูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องผมก็จะทำคลิปแบบนี้นะครับ เป็นพวก Metal Build หุ่นตัวใหญ่ๆนะครับ เป็น Metal build จีน หรือว่าหุ่นเหล็กนะครับ ผมก็จะทำคลิปแนวประมาณนี้นะครับ พวกรีวิวนะครับ ก็ติดตามไว้ดูตัวต่อๆไปกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ